ไหนอะพี่แบร์เขาวงกตใหม่เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเข้ามาในอัปเดตของเกม 99 คืนในป่าน่ะ
จากการที่พี่แบร์ได้แอบไปสำรวจมานะ มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆนี้เหรอไหนอยากเห็นกับตาพี่แบร์ไปกันพี่แบร์อยู่ไหนเนี่ยนี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าเนี่ยพี่แบร์เนี่ยแหละน้องว่าใช่ปกติมันไม่น่าจะมีอะไรพิลึกพิลั่นมาอยู่กลางป่าได้นะพี่แบร์ถ้ามันไม่ใช่เขาวงกตอันใหม่ในอัปเดตใหม่ของเกม 99 คืนในป่าที่เขาว่ากันว่าเขาวงกตอันเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ด้านใน แต่ประเด็นนะมันอยู่ตรงที่เขาวงกตนี้มันมีเรื่องราวในชีวิตจริงด้วยทุกคนคือในชีวิตจริงของเรานะมันมีเรื่องราวโบราณของกรีกเขาว่ากันว่ามันมีเขาวงกตอยู่หนึ่งอันที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อขังอสูรกายดุร้ายไว้ตรงกลางซึ่งอสูรกายดุร้ายนั้นน่ะเขาก็เป็นปีศาจครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่มีเขาอีกด้วยฮะมันจะเหมือนในเกม 99 คืนในป่าเกินไปไหมแล้วก็ยังมีอีกว่าเรื่องราวเนี้ยมีเด็กชายและเด็กสาวที่ถูกจับมาต้องสังเวยให้กับปีศาจที่อยู่ในเขาวงกตแห่งนี้
โอ้
น่ากลัวมากเฮ้ยแต่ร้านเขายังไม่เปิดเลยพี่แบร์เขาบอกว่า grand opening 2 days คือเขาจะมีการเปิดครั้งใหญ่ในอีก2วันแปลว่าวันนี้เขายังไม่เปิด
ใช่
งั้นกลับบ้านก่อนเนาะกลับบ้านดีกว่าทิ้งพี่แบร์ไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่แบร์โดนอะไรออกมาจากเขาวงกตจับไปกินหรือเปล่าก็ไม่รู้จากกลางคืนแล้วหาอาหารก่อน
ตะกี้พี่แบร์เป็นตากล้องให้ด้วย
ทำไมเหรอ
ตอนที่เจมินอธิบายพี่แบร์ก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเจมินกับเขาวงกต
ขอบคุณมากจ้ะพี่แบร์พี่แบร์มานั่งฟังเรื่องราวนี้ก่อนโอเคไหมก่อนที่เราจะเข้าไปดูในเขาวงกตเนี่ยเราจะเข้าไปเปล่าๆได้ยังไงเราก็ต้องรู้ก่อนป่ะว่าแบบเรื่องราวมีที่มาที่ไปยังไง
อืม
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่ากันนะเรื่องราวของเขาวงกตที่ขังอสูรกายครึ่งคนครึ่งสัตว์ไว้
ครึ่งคนครึ่งสัตว์
ใช่ในชีวิตจริงอันนี้เป็นเรื่องเล่าของตำนานกรีกโบราณเนาะซึ่งวันนี้เจมินใส่ชุดกรีกมานะคะพ่อซื้อมาจากประเทศกรีซนะคะเป็นชุดกรีกซึ่งเอาจริงๆถ้า search ใน Google ก็ไม่เห็นว่าเขาจะใส่ชุดนี้กันยังไงก็เลยลองเอามาใส่ดูและเรารักพ่อนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยใส่ไว้เรื่องราวของวันนี้พี่แบร์คือมันเป็นเรื่องราวของกษัตริย์คนหนึ่งกษัตริย์คนนี้เขามีชื่อว่ากษัตริย์ไมนอสกษัตริย์ไมนอสเป็นกษัตริย์บนเกาะที่ชื่อว่าเกาะครีตเขาได้ขอพรกับเทพเจ้าโพไซดอนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเอาไว้ว่าท่านโปรดประทานกระทิงเผือกให้กับข้าแล้วถ้าข้าได้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองนี้ข้าจะสังเวยชีวิตของกระทิงเผือกตัวนี้ให้กับท่านกษัตริย์ไมนอสได้สัญญากับโพไซดอนเอาไว้เทพโพไซดอนก็เลยได้ให้กระทิงเผือกที่สวยงามมากให้กับกษัตริย์ไมนอสแต่พอกระทิงเผือกตัวเนี้ยมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามมากกษัตริย์ไมนอสก็เลยรู้สึก สังเวยชีวิตของกระทิงตัวนี้ไม่ลงและอยากเก็บมันไว้เป็นของตนเองแทน กษัตริย์ไมนอสก็เลยหากระทิงตัวอื่นไปสังเวยให้กับเทพเจ้าโพไซดอน แต่เทพเจ้าโพไซดอนก็รู้ว่านั่นไม่ใช่กระทิงเผือกตามที่ตกลงกันไว้และกษัตริย์ไมนอสโกหก เทพเจ้าโพไซดอนเลยได้ลงโทษกษัตริย์ไมนอสด้วยการให้ราชินีของกษัตริย์ไมนอสตกหลุมรักกระทิงเผือกจนราชินีท้องและคลอดลูกออกมาเป็นอสุรกายที่มีรูปร่างครึ่งคนครึ่งกระทิง
มันเหมือนminotaur หรือเปล่า
ถูกต้องพี่แม่รู้ได้ไงนี่คือเรื่องราวของมิโนทอร์สัตว์อสุรกายครึ่งคนครึ่งกระทิงในตำนาน
โอ้พี่แบร์เคยเห็นในเกมเยอะมากเลยนะเนี่ยminotaur
จริงเหรอแล้วพี่แม่เคยรู้เรื่องราวของมันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้
เสียงสูงเสียงสูงมาก
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่แบร์รู้เลยแล้วเนี่ยว่านี่เป็นเรื่องต้นฉบับของminotaur
ใช่ไหมหลายเกมเนาะเขาจะเอาเรื่องราวของเทพเจ้าต่างๆเทพเจ้ากรีกเทพเจ้าโบราณมาเล่าเป็นเนื้อเรื่องในเกมแบบอ้างอิงมาซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เกม 99 คืนในป่าอ้างอิงมาก็ได้อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแล้วไงต่อหลังจากที่พระราชินีได้ท้องกับเจ้าบัวศักดิ์สิทธิ์รูปร่างสวยงามแล้ว
กระทิงย่า
โอเคกระทิงศักดิ์สิทธิ์รูปร่างสวยงาม
minotaur เนี่ยเขาก็ได้เติบใหญ่กลายร่างกายเป็นแบบอสูรกายที่เดินสองขามีเขาแล้วตัวใหญ่แถมยังเริ่มมีนิสัยดุร้ายเขาเริ่มไปกินพวกคนรับใช้ นี่เหมือนอย่างนี้เลยอาจจะอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบเนี่ยคือมิโนทอร์กำลังกิน แต่ว่าminotaur ไม่ได้กินสัตว์minotaur กินคนเป็นอาหาร
<gasps> น่ากลัวมาก
ใช่ เป็นสัตว์อสูรกายที่น่ากลัวมาก นั่นก็เลยเหตุผลว่ากษัตริย์ไมนอสไม่รู้จะทำยังไงดี เทพยากรของกษัตริย์ไมนอสก็เลยทูลแนะนำว่าให้ขังminotaur ไว้ในเขาวงกตเถิดพระเจ้าค่ะ กษัตริย์ไมนอสเลยได้สั่งให้มีการสร้างเขาวงกตใหญ่เพื่อขังminotaur ไว้ เขาวงกตแห่งเนี้ยหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า Labyrinth คือจะเป็นโครงสร้างที่แบบคดเคี้ยวเลี้ยวลดมากและเป็นเขาวงกตขนาดใหญ่มากซับซ้อนมีทางที่มันแบบวกไปวนมาเยอะมากจนไม่มีใครสามารถหาทางออกไปได้minotaur ก็ถูกขังไว้ในเขาวงกตแห่งนี้และเขาก็จะกินเหยื่อที่ถูกจับส่งเข้ามาเป็นเครื่องสังเวย
บังเอิญมากเลยเจมินตอนนี้เป็นวันที่5แล้ว
<gasps> อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วเขาวงกตได้ถูกเปิดแล้ว
วันแห่งการเข้าไปในเขาวงกตทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าเขาวงกตใน 99 คืนในป่านั้นน่ะจะเหมือนกับเรื่องเล่าของminotaur ที่เรากำลังเล่าอยู่หรือเปล่า Let's go พี่แวร์อยู่ไหนเนี่ย
โอเคทางไปเขาวงกตโอเคไม่เห็นเจมินเลย
อ้าวอยู่กันคนละฝั่งนี่แต่ว่าในเกม 99 คืนในป่าถ้าเราอยากเข้าไปในเขาวงกตเราไม่ต้องไปสังเวยชีวิตเพื่อที่จะได้เข้าไปหาminotaur เราสามารถเล่นนี่ปาเป้าปาห่วงยางหรือเราจะเลือกปาบาสเกตบอลก็สามารถทำได้เช่นกันอุ้ย โยนไม่เข้าสักอันเลยอะฝีมือเจมินคือไม่ไหวอะเฮ้ยได้แล้ว1ลูกไม่ฉันจะเข้าไปหา minotaur จ้ะโอ้ no พี่แบร์น้องไม่น่าจะชนะอะพี่แบร์ help me ชึบเอาเฮ้ย3เฮ้ยลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวขอร้อง please just give me one ไม่ได้อะเฮ้ยมาดูปาเป้าก็ได้โอ้ยทุกคนกำลังเล่นปาเป้าอยู่นะเนี่ยเอ้ยยิงเป้าอยู่นะเนี่ยซึ่งตอนนี้เจมินก็อยู่กับ FC ด้วยเนาะอีก3คนนะคะที่มาอาสาแบกเจมินระหว่างที่เจมินกำลังเล่นไปเล่าไปเอ้ยไม่ใช่พูดว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วร้องไปเนี่ย
เล่นไปเล่าไปสาระไม่ใช่สาหร่าย
พี่แบร์อันนั้นมาสำหรับสาระไม่สาลายเล่นไปเล่าไปรับความรู้ใหม่ๆในคลิปนี้กับเจมิน Lazy Minday ร้องยังไงอ่ะสาระไม่สาลายเล่าไปเล่นไปรับความรู้ใหม่ๆกับ Lazy Minday
เย้
เย้โอ๊ยและตอนนี้มันกลางคืนแล้วพี่แบร์คือตรงเนี้ยเอาแน่ๆอะไม่น่าจะปลอดภัยแต่ว่ามีใครทำของตกไว้เราจะเก็บให้
โอเค
ไม่นี่ไงได้แล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
อุ้ยแล้วเราจะเข้าไปในกลางคืนเหรอเราจะเข้าไปกลางคืนอย่างนี้เลยเหรอเข้าไปเลยเหรอแน่ใจนะเข้ายังไงนะมันเข้าไม่ได้
เข้าไปเลย
Enter maze เข้าไปในเขาวงกตกูกู แต่ว่ามิโนทอร์เนี่ยไม่มีใครกล้าที่จะกำจัดเขาเนาะเพราะว่าเขาเป็นเหมือนลูกหลานสายเลือดของเทพเจ้าก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะกำจัดเขา
เฮ้ย
อุ๊ยอย่าบอกนะเราเจออะ
จะเห็นไหมเมื่อกี้มันมีตัวอะไรวิ่งผ่าน
เจ๊โอ้มันมีน้องอุ้ยหลายตัวหลายตัวโอเคโอเคเหมือนลง dungeon เลยจ้ะ
อืม อืมอืมอืมอุ้ยจะ
โอเคทุกคนไปกัน
พี่แบร์จะตุยแล้ว
อุ้ยเอาพี่แม่พี่แม่พี่แม่เดี๋ยวมียาไม่เป็นไรมียา
โอเค
โหได้ของเพียบเลยนะเนี่ยมาลง dungeon ทีนึงเอาน้องๆไปไหนแล้วอะทุกคน
เอ่อ
เอาพี่แบร์ยังไงเนี่ย พี่แบร์มีไฟไหมอะ
ไม่มี
อันนี้เราเก่งกล้าสามารถกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้เนอะโอ้ตกใจโอ้พี่แบร์เราเข้ามาทำไมเนี่ย
เราเข้ามาหาขุมทรัพย์
เข้ามาทำไมก่อนทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อก็คือตอนนั้นน่ะกษัตริย์ไมนอสรู้สึกโกรธแค้นพอดีกับกรุงเอเธนเพราะว่า
หมา
อะไรวะพี่แพรต้องตั้งใจฟังเข้าใจไหมเรากำลังติวสอบกันอยู่วิชาสังคมและประวัติศาสตร์
โอเค โอ้ยหมาเต็มเลย
โอ๊ยน้องหิวโอ๊ยพี่แบร์เราต้องกลับฐานแล้วแหละโอเคแล้วเราจะออกไปยังไงอะนี่มันตอนเช้าหรือยังคือเราออกได้เฉพาะตอนเช้าหรือยังไงหรือเราจะกลับไปยังไงเนี่ยน้องกำลังจะหิวตุยพี่แบร์และน้องมียานะบอกไว้ก่อนเผื่อน้องตุย
พี่แบร์น่าจะตายก่อนน้อง
พี่แบร์ชุบด้วย
โอเคเราต้องเดินตามทางเรื่อยๆถ้าเราฝ่าไปได้นะเราก็จะสามารถออกได้
มันไม่น่าใช่ทางนั้นทางนี้เปล่า
ทางนี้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 
โอเคโอเคพี่แบร์น้องกำลังจะตุยแบบเลือดจะหมดแล้วเอ้ยหิวมากงั้นเราต้องเอาอาหารออกมากิน
เอาแล้วเลยพี่แบร์เลือดน้อยมากพี่แบร์ไม่กล้ากิน
น้องกินแล้วน้องเกือบตุยแต่ว่าน้องได้อิ่ม
โอเค เอ้ยระวังหมาหมาเดินไปเลย
เฮ้ย เอาพี่แบร์โอ้ย
มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วหนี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 
ใบตองมาช่วยใบตอง เอาสรุปเราไม่เข้าไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องให้ใบตองช่วยตินมาช่วยแล้วอ้าว
ทุกคนช่วยด้วยโอ้สุดยอดโอ้โหช็อตฮีโร่มากอะในตอนนั้นกษัตริย์ไมนอสรู้สึกโกรธแค้นกรุงเอเธนพอดีเพราะว่ากรุงเอเธนได้มาหนึ่งในลูกชายของกษัตริย์ไมนอสก็เลยทำให้กษัตริย์ไมนอสได้สร้างสงครามกับกรุงเอเธนและกษัตริย์ไมนอสก็ได้สู้กับกรุงเอเธนจนชนะกษัตริย์ไมนอสได้ให้พันธสัญญาไว้ว่าในทุกๆ7ปีกรุงเอเธนจะต้องส่งชายหนุ่มและหญิงสาวเอ้ยเราจะกลับยังไงเนี่ยเราจะกลับยังไงเนี่ยเริ่มโมโหแล้ววนไปเวียนมาอยู่เนี่ยโอ้ยนี่เพื่อนๆอยู่นี่
นี่นี่ทางนี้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  เปิดหีบก่อนเปิดหีบก่อน
นี่ไงนี่ไงโอ้ my god เฮ้ยเรามาถึงแล้วเรามาถึงใจกลางแล้วไหนอะมิโนทอร์เอาแล้วนี่ฐานเราโดนบุกเนี่ย คือกรุงเอเธนก็เลยส่งมาบุกแบบนี้ไม่ใช่ <laughs> มึนเอาอะไรก่อนดีเนี่ยเราจะเล่นเกมก่อนเลยเราจะเล่าก่อนเนี่ยโอเคเรากลับมาที่ฐานแล้วคือตอนนี้มันสำคัญเพราะว่ากษัตริย์ไมนอสได้มีพันธสัญญาว่าทุกๆ7ปีกรุงเอเธนจะต้องส่งชายหนุ่ม7คนหญิงสาว7คนให้เป็นเครื่องสังเวยกับมิโนทอร์สาวๆหนุ่มๆเหล่านั้นก็จะโดนจับเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็หาทางออกไม่ได้สุดท้ายก็จะถูกมิโนทอร์กิน
แบบเราเมื่อกี้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดไม่มีน้องๆมาช่วยไว้นี่เราก็คงตกเป็นอาหาร
โดนมิโนทอร์กินกรุงเอเธนก็ได้มีการส่งชายหนุ่มหญิงสาวให้ตามสัญญาจนกระทั่งครั้งที่3มีเจ้าชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าชายทีเซียสเป็นเจ้าชายแห่งกรุงเอเธนเขาเนี่ยอาสาว่าเขาจะไปฆ่ามิโนทอร์ด้วยตัวเองและเมื่อเจ้าชายทีเซียสได้มาถึงลูกสาวของกษัตริย์ไมนอสเจ้าหญิงเอริแอดนีตกหลุมรักเจ้าชายทีเซียสสุดๆเลย
เจ้าชายของกรุงเอเธนที่จะมาปราบเจ้ามิโนทอร์ในเขาวงกต
ใช่แล้วคิดว่าถ้าลูกสาวไปตกหลุมรักเขาแล้วอะจะปล่อยให้เขาไปสู้กับมิโนทอร์แล้วตุยไหมล่ะพี่แบร์เขาจะยอมปล่อยให้เจ้าชายที่เขาตกหลุมรักเนี่ยไปโดนมิโนทอร์กินในเขาวงกตหรอ
ไม่
ใช่ไหมคนรักกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมทุกคน
แต่เขาช่วยยังไงอ่ะ
เจ้าหญิงเอริแอดนีเนี่ยเขาก็เลยบอกกับเจ้าชายไว้ว่าให้นำด้ายสีแดงเข้าไปในเขาวงกตด้วยแล้วเอาด้ายสีแดงเนี่ยไปผูกกับบานประตูไว้แล้วให้สาวด้ายไปตามทางเดินเจ้าชายทีเซียสเนี่ยก็เลยได้เข้าไปหามิโนทอร์ในเขาวงกตพร้อมกับด้ายสีแดงแล้วก็ได้กำจัดพิชิตมิโนทอร์ด้วยมือเปล่า
เฮ้ยได้นะมันวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ
เราลองดูใน 99 คืนในป่าไหมล่ะเราลองหาด้ายสีแดงแล้วเราลองขึงกันดูว่าใน 99 คืนในป่าเนี่ยมันจะพาเราแบบไม่หลงเขาวงกตนี้ได้ไหมเจ้าชายทีเซียสก็เลยได้พาหนุ่มสาวชาวเอเธนเนี่ยที่โดนส่งเข้าไปเป็นเครื่องสังเวยของมิโนทอร์ออกมากับเขากลับไปที่กรุงเอเธนและยังได้พาเจ้าหญิงเอริแอดนีกลับไปที่กรุงเอเธนอีกด้วยตอนแรกเราก็นึกว่าแบบเฮ้ยจบแบบ happy ending แบบ happily ever after รักกันตลอดไปตลอดจวบชั่วนิรันดร์แต่ว่า ตอนจบเนี่ยเขาว่ากันว่าระหว่างตอนที่เจ้าชายทีเซียสกำลังล่องเรือกลับไปที่เอเธนเจ้าชายทีเซียสได้บอกกับพ่อของเขากษัตริย์อีเจียสไว้ว่าถ้าเขาชนะปราบมิโนทอร์กลับมาได้เขาจะขึงธงใบเรือเป็นสีขาวแต่ถ้าเขาแพ้เขาจะขึงเป็นสีดำทีเนี้ยเรือมันถูกขึงเป็นสีดำไว้อยู่แล้วเจ้าชายทีเซียสลืมขึงให้เป็นสีขาวทำให้กษัตริย์อีเจียสผู้เป็นพ่อเข้าใจผิดนึกว่าเจ้าชายเนี่ยชีวิตไปแล้วจากการโดนมิโนทอร์สังหารผู้เป็นพ่อเห็นเรือมาธงสีดำเศร้าโศกเสียใจมากเลยกระโจนสู่ท้องทะเลปลิดตัวเอง
โอ้
ทะเลนั้นทุกวันนี้ก็เลยได้กลายเป็นขนานนามชื่อนี้ตามกษัตริย์ว่าทะเลอีเจียนในปัจจุบัน
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
และแม้แต่พระราชวังคนอสซอสเองเนี่ยก็เป็นการขุดค้นพระราชวังเก่าของกษัตริย์ด้วยเพิ่งถูกขุดค้นในศตวรรษที่ 20 โดยเซอร์อาร์เธอร์อีแวนส์ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปอีกด้วยในพระราชวังเก่าแก่อันนั้นน่ะมีอาคารมีห้องโถงทางเดินและบันไดจำนวนมากที่ซับซ้อนจนแบบเหมือนมีเขาวงกตอยู่ในอดีตจริงๆ ซึ่งเรื่องราวตำนานกรีกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณแบบ 3,000 ปีที่แล้วเนาะ เรื่องของเทพเจ้าโพไซดอน เทพเจ้าต่างๆ ซึ่งบางส่วนของเรื่องราวที่เล่าไปอย่างที่บอกเนาะเป็นเรื่องราวที่จริง อย่างพระราชวังก็มีจริง หรือว่าทะเลอีเจียนก็มีจริงเนาะ แล้วมันก็ดันคล้ายคลึงกับเกม 99 คืนในป่าที่เราเล่นกันมากๆ โดยเฉพาะอัปเดตใหม่เนาะที่มีเขาวงกตอันลดเลี้ยวเคี้ยวคด
มีกวางสัตว์ประหลาด
ใช่ มีปีศาจที่ยืนสองขาได้ แถมยังมีเขาอีกด้วย คล้ายกันมากเลย แล้วก็มีเรื่องของเด็กหนุ่มสาวที่จะโดนส่งเข้าไปในเขาวงกตเพื่อสังเวยเป็นอาหารของอสูรกายที่อาศัยอยู่ในเขาวงกตแห่งนั้น
แสดงว่าจริงๆนี่เราเข้าไปเป็นอาหารใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เข้าไปหาสมบัติ แต่เราแอบถูก <gasps> ล่อให้เข้าไปเป็นอาหารของเจ้ากวางหรือเปล่า
มีทางเดียวที่เราจะรู้ได้มันก็คือ
เข้าไปอีกรอบนึง แล้วทำไมทุกคนค้างเนี่ย หรือว่าเขากำลังนั่งตั้งใจฟังแน่เลยนะ น้องๆที่มาช่วยเจมินนะคะ ขอบคุณมากเลยที่มาแบกนะคะ
โอเคไปพร้อมแล้ว
เอาพี่แบร์ได้อาวุธอ่ะ พี่แบร์ได้อาวุธข้างใน พี่แบร์มาโชว์เร็ว
นี่
อันนี้มันคือแวมไพร์ใช่ไหม ของแวมไพร์อ่ะ เป็นแต่ว่าทำไมรูปร่างเหมือนแบทแมน
เขาเรียกว่า bouncing blade หรือมีดที่มันกระเด้งได้
Bouncing Blade มีดเด้งได้ พี่แบร์มาสาธิตให้ดูหน่อยเร็ว อยากเห็น
น่าดูกระต่ายตัวนั้นนะ
โอ้ตายแล้วน้อง อุ้ย เลือดลดเยอะอยู่นะ
สนใจเข้าไปเลยไหม
ไปเลย เพราะเรายังไม่ได้ไปเคาะประตูเจอแวมไพร์เลยนี่
ป่ะป่ะ
Let's go
โอเคเรามีนำทัพเข้ามาด้วยหนึ่งคน
และอย่างที่ได้บอกไปเนาะว่าเรื่องราวของเทพเจ้านิยายกรีกเนี่ยเขาเป็นเรื่องราวโบราณที่แบบเขียนมา 3,000 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยเหมือนไม่ได้ถูกบันทึกอย่างชัดเจน เหมือนบางข้อมูลก็จะบอกว่าหนุ่มสาวที่ถูกส่งมา 7 คนผู้ชาย 7 คนผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ถูกส่งทุก 7 ปี เขาถูกส่งทุก 9 ปีต่างหาก หรือบางแห่งก็บอกว่าถูกส่งทุกปีต่างหาก ก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วข้อมูลความจริงคืออะไรกันแน่นะ หรือแม้แต่เรื่องราวของ minotaur เองพี่แบร์คิดว่า minotaur เป็นครึ่งคนครึ่งวัว หรือครึ่งคนครึ่งกระทิง ทุกคนลองดูรูปนี้นะคะ แล้วพิมพ์บอกเจมินด้านล่างได้ว่าเขาเป็นครึ่งคนครึ่งวัว หรือว่าครึ่งคนครึ่งกระทิงกันแน่นะ เพราะว่าไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนเหมือนกันบางแหล่งก็พูดว่าครึ่งคนครึ่งวัว บางแหล่งก็พูดว่าครึ่งคนครึ่งกระทิงนะคะ
หน้าตามันคล้ายกันยิ่งกับแพะกับแกะเลยนะ
หรือบางแห่งเองก็บอกว่าเจ้าชายทีเซียสเนี่ย minotaur ด้วยมือเปล่า บางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเจ้าชายทีเซียส minotaur ด้วยกระบี่ของคุณพ่อ เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างมากเลยที่พูดไม่เหมือนกันเลย แต่สุดท้าย อุ้ยฮุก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 อุ้ย
เฮ้ย มิโนทอร์
เอาไหนฮุกอ่ะ
อ้าวไปแล้วอ้าวตีค้าง
โอ้ยพี่แบร์ติดเหรออ๋อพี่แบร์ติดอ่ะ
เหรอ
พี่แบร์ติดเหรอหรือน้องค้างหรืออ๋อ
เอ้ยโอเคแล้วโอเคแล้ว
แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะทำไมมีลูกกระตาอยู่ในที่มืดนั่นคือฮูกฮูกฮูกเหรอโอ้เดี๋ยวนะยังไม่ได้หยิบของเลยนี่ไง potion ก็ว่าอะไรแดงๆเอ๊ะเขาบอกว่ามีบ้านแวมไพร์ด้วยไม่ใช่เหรอในนี้ทำไมหาไม่เจอเลยอะแล้วถ้าใครนะคะที่อยากมาเล่นกับเจมินแบบนี้เลยก็สามารถมาเจอกันได้ในกลุ่ม Discord นะคะเพราะในกลุ่ม Discord ของเจมินเนี่ยเจมินบางทีแบบเล่นนอกรอบกับ FC ก็จะมีการแบบชวนกันในกลุ่ม Discord เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาในกลุ่ม Discord ของเรากันได้นะคะเรา 16 วันแล้วนะทุกคนเล่นมา 16 วันแล้วจ้าสุดท้ายแล้วมันสำคัญที่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้บ้างอุ้ยโดนฟ้าผ่าเลยเรื่องทั้งหมดนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้ากษัตริย์ไมนอสไม่ได้รู้สึกอยากจะผิดคำพูดกับเทพเจ้าโพไซดอนก็อาจจะไม่มีการเกิด minotaur เกิดขึ้นอาจจะต้องไม่มีการสังหารกันเกิดขึ้นแล้วลูกสาวเจ้าหญิงเอริแอนนี่ก็อาจจะไม่ต้องออกไปจากเกาะครีตก็ได้ถ้ากษัตริย์ไมนอสไม่ผิดคำพูดกับเทพเจ้าโพไซดอนทุกคนได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องราวที่เล่าให้ฟังกันวันนี้บ้างคอมเมนต์บอกเจมินได้นะและคำศัพท์ภาษาอังกฤษประจำวันนี้เจมินสรุปไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดู และตอนนี้เจมินและพี่แบร์ก็สร้างแมปใหม่ให้ทุกคนแล้วนะคะ ในแมป Lazy Space แมปฮิวใจให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมานั่งเล่นกัน หรือว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมที่เราทำในทุกๆเดือน ก็สามารถเข้ามาเจอกันได้นะคะในแมป Lazy Space นะคะ What what
เจ๊ มิโนทอ ร์
what what มิโนทอร์มา มาปิดคลิปเหรอ เอาหายไปแล้วอะน่ากลัวมาก พี่เบย์เราต้องรีบกลับฐานด่วน และสำหรับวันนี้เจมินขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปช่วยเพื่อนๆกำจัดศัตรูบุกฐานก่อน เพื่อนจะตุยอยู่แล้ว หายไปไหนกันหมดสำหรับคลิปหน้าอยากให้เจมินเล่าเรื่องอะไรกันต่อ คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ See you next video. Bye bye.
บายบาย